ฮึม กับทุกคนด้วยค่ะวันนี้ก็มาอยู่กับผม Cc&boy อีกแล้วนะซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่ใน map ที่ชื่อว่าอ่าจำไม่ได้อ่ะเดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ได้นะครับ แบบนี้นะครับ อ่ะซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่ในเซิร์ฟ V กันนะครับ ซึ่งเซิร์ฟ V ทุกคนก็น่าจะรู้นะว่าเซิร์ฟ V ในแบบที่มีการต่อสู้มันจะสามารถเป็นอมตะหรือเป็นบางสิ่งบางอย่างที่เหนือมนุษย์ได้ ซึ่ง มันก็เกี่ยวข้องกับแบบนี้เหมือนกันครับ อ่า นี่ผมเสกมาแล้วนะครับทั้งหมดนี่ อันนี้ผมอยู่ในร่างโกโจนะ ผมจะเดินคอนโกโจอยู่ ซึ่งแบบนี้ไม่ใช่แบบ อ่า ไอแบบอะไรนะ อะไรนะ จำไม่ได้นะ ก็ขออภัยด้วยนะที่จำไม่ได้นะบัวแต่เคยเล่นอยู่ ครั้งหนึ่งเคยเล่นอยู่นะทุกคนนะ มา ซึ่งอ่าตัวละครทั้งหลายนี้ อ้ายค่ายหมดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า เราก็ค่ายหมดเลยครับ อ่า นะ แล้วก็นำมาครับนำมา มันก็อยู่ที่เรา แล้วมันก็จะมีโหมดผู้สร้างด้วยนะ ถ้ากดโหมดสร้างปุ๊บ นี่ครับ อ่า เราก็สามารถบินได้แล้วก็สามารถสร้างต่างๆนานาได้นะ อ่า ผมจะ ยกตัวอย่างเงี้ย อย่างเช่นผมจะสร้างเป็น นี่ครับ ผมจะสร้าง กล่อง เอาไว้เก็บพวกไอ้นั้นนะ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปีดด้านครับ โอเคทุกคนไม่สร้างดีกว่า นะ ก็ไปสร้างกันได้นะ ใครสร้างเป็นก็สร้างเนาะ ส่วนใครสร้างไม่เป็นก็ไม่ต้องสร้าง อ่ะแล้วนี่มันจะทำยังไงอ่ะ โอ้ย อ่า แล้วก็มีอย่างหนึ่งที่ทุกคนน่าจะชอบนะ ในแบบนี้เราสามารถปรับได้ทุกอย่างเลย ฟรีด้วยนะ ไม่มีการ อ่า ใช้จ่ายค่าใช้จ่ายทั้งนั้น ซึ่ง มันมีโหมด ไม่มี cooldown ด้วยทุกคน อ่า ทุกคนน่าจะชอบกันนะ แล้วก็มีโหมดแยกอย่างการให้การกระตุ้น อ่ะ ให้การกระตุ้นทุกคนอาจจะ ตกใจว่า อ่ะ ให้การกระตุ้นอะไรเหรอ เรากดปุ๊บ เดี๋ยว ก่อนที่คุณกด ทุกคนอาจจะเจอปัญหานี้ก็ได้ กดกระตุ้นแล้วทำไมมัน มันไม่มีอะไรเกิดขึ้น เรามาดูที่หัวข้อเป้าหมายคำสั่งก่อนนะ เราก็แค่เปลี่ยนไปที่ฉัน แล้วก็เปลี่ยนหรือว่าจะเป็นทั้งหมดก็ได้นะ อันนี้ให้เพื่อนด้วยนะ แต่ว่าถ้าคนเดียวก็ฉัน แล้วก็มากดที่ให้การกระตุ้น อ่า หลอดแดงๆขึ้นแล้ว คุ้นๆไหม อ่าทุกคนนะ เมื่อหลอดแดงๆขึ้นแล้วคุณก็เริ่มเลยนะ กด โทษทีด้วยครับ ไม่ได้ปรับเป็นตรงนี้นะ อ่ะ โอเคมา ซึ่งเมื่อเรามาอยู่ในหน้านี้แล้วนะ มันก็จะมี cooldown ด้วยนะ เราลองนี่ครับ skill domain ดูนะ เยอะคุณไข่ อ่า โอ้ ดังมาก โอ้โห ทุกคนเสียงดังมาก เสียงแบบดังแบบ โอ้โห เหลือศูนย์หมดเลย นะครับ เราใช้เป็นร่างโกโจอยู่นะ โกโจนะเนี่ย คนต้องอัด อัด อันดับ อับ อะไรวะ อับอาย เออ คนต้องอับอายนะ นี่คือ description ของเนี่ย เอ้ย อันนี้คืออะไรการอัปเกรด หืม คืออะไรอะเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัว อะไรอะ ไม่เข้าใจเด้อ เอาคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาอธิบายต่อกันดีกว่านะ ว่าฟังก์ชันต่างๆใช้ยังไงและมีปัญหาอะไรหรือเปล่า อ่า สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย see you again เด้อ บ๊ายบาย